หนิงปณิตาตกใจไม่ใช่มีแค่เป๊กและธัญญาหลังเคยร่วมเฟรมกับมือที่ 3 อย่างจิน ต้องบอกเลยว่าชาวโซเชียลยังคงให้ความสนใจเมื่อหนิงปณิตาได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะฟ้องมือที่ 3 ปมดราม่าที่มีคนเห็นจินจรินควงสาวกลางสนามบิน และตอนนี้ก็คือเตรียมตัวจะหย่ากับจินแล้ว และในเวลาต่อมาทำเอาโซเชียลอุทานร้องอื้อหือ เมื่อได้แห่แชร์ภาพสาวมือที่ 3 ของจินจริน เคยร่วมเฟรมกับเป๊กสัณณ์ชัยแล้วก็ธัญญาที่แท้เป็นคนใกล้ตัว โดยชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้เปิดวาร์ปสาวปริศนาพร้อมระบุข้อความว่าพี่เป๊กพี่ย่าร่วมงานทั้งสองฝ่ายจะทำอะไรอยากให้คิดดีๆ ซึ่งปรากฏว่าเป็นสาวคนดังกล่าว เคยร่วมเฟรมกับเป๊กสัณณ์ชัยแล้วก็ธัญญาด้วย ซึ่งก็ทำเอาหลายคนเนี่ยตกใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นมากมาย ว่าที่แท้ก็เป็นคนใกล้ตัว เพราะว่ารุ่นใหญ่อย่างเป๊กสัณณ์ชัยแล้วก็ธัญญาเนี่ยก็รู้จักทั้งสองฝ่ายเลย แต่นอกจากนี้ต้องบอกว่าร้องว้ายกันเลยทีเดียว เมื่อทางด้านหนิงปณิตาเนี่ยยังตกใจ ไม่ใช่มีแค่เป๊กแล้วก็ธัญญาที่ร่วมเฟรม เพราะล่าสุดเนี่ยเพิ่งรู้เธอเองก็เคยร่วมเฟรมกับมือที่ 3 ของจินจรินด้วยเช่นกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ว่ายิ่งกว่าคนใกล้ตัวซะอีก